สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรี
หนูชื่อนางสาวรัตนาพรทองลบค่ะ
หนูนางสาวจันทิมาอินทวงศ์
และหนูนางสาวธัญชนกอ้นปันชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนมารีวิทยาปราจีนบุรีค่ะ
โครงงานที่พวกเราจะทำขึ้นนะคะ คือโครงงานขนมดอกจอกพารวยค่ะ แม่วันนี้พวกเราจะทำอะไรกันดีเนี่ย
แม่
เออแม่ว่าเดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาลูกๆทำขนมดอกจอก ว่าแต่ลูกๆรู้ไหมคะว่าแม่จะพาทำขนมดอกจอกเพราะว่าอะไร
ค่ะ เหตุผลที่เราทำขนมดอกจอกนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบของขนมดอกจอกสามารถหาได้ง่ายภายในพื้นที่ ต้นทุนต่ำ และยังสามารถนำมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับพวกเราได้อีกด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะลูก แล้วว่าแต่ประโยชน์ของการทำขนมดอกจอกคืออะไรเหรอคะ
ค่ะ สิ่งที่พวกหนูได้รับจากการทำดอกจอกพารวยนะคะ คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังสามารถนำขนมจอกที่เราทำขึ้นนะคะ ไปขายเพื่อสร้างรายได้เสริมอีกด้วยค่ะ
อ๋อ และต่อไปเรามารับชมวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือแป้งข้าวเจ้าสองร้อยกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งร้อยกรัม แป้งมันสองร้อยกรัม กะทิสองร้อยกรัม ไข่สองฟองค่ะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม น้ำปูนใสสามร้อยห้าสิบกรัม งาคั่วสิบกรัม เกลือหนึ่งช้อนชา และน้ำมันสามช้อนชาค่ะ ค่ะและในส่วนของขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือใส่แป้งข้าวเจ้าสองร้อยกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์สองร้อยกรัม และแป้งมันสองร้อยกรัมค่ะ หลังจากนั้นคนแป้งทั้งสามชนิดให้เข้ากันนะคะ เติมกะทิสองร้อยกรัม ไข่ไก่สองฟอง น้ำตาลทรายขาวหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ใส่น้ำปูนใสสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ต่อมานะคะ เติมน้ำมันสามช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา และงาคั่วสิบกรัมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะนำแป้งสำหรับทอดขนมดอกจอกใส่ลงไปในกระทะ แล้วนำมาจุ่มกับแป้งที่ผสมไว้ค่ะ นำลงไปทอดรอจนเหลืองสุกแล้วนำขึ้นมาพัก และสุดท้ายนำใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อนำไปจำหน่ายต่อไปค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ แม่เนี่ยหวังว่าโครงงานขนมดอกจอกพารวยที่พวกเราได้จัดทำขึ้นนะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้เข้ามารับชม รวมไปถึงผู้ที่สนใจในขนมดอกจอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ